แนนกาวสระอะไรไปเล่นกัน
วันนี้พี่ทามมาเล่นกับน้องโมเดล
สนุกเลยกาว
<laughs>
เลยนะ
เออฉีดบนหลังคาเลยลูกใครฉีดสูงก็กัน
มาเลย
เอลต่อยังไงนะลูก
เดี๋ยวพี่เดียวต่อหรือต่อไปเนี่ยต่อ
ออกเปล่า กี่โมงแล้วไปยัง
โอ้เดินต่อลูกเดินต่อ โอ้
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ทามมาเล่นกับน้องโมเดล
สนุกเลยกาวสระไปเล่นกัน
ไม่ได้
มันหยุดช่วงสงกรานต์
บอกแต่เนิ่นๆแล้ว
โอ้โมเดลเล่นดีๆค่ะลูก
ดีแล้วยังไงอย่างนั้นเลย ตอนพี่แนนจะมาเมื่อไหร่บอกได้เลยบ้านผมพร้อมรับเสมอ
จบไม่มาแล้ว
อ๋อพี่ทามจิ้งจกไม่มาแล้วปกตินี่เอาปืนฉีดไล่จิ้งจกกันลูก
บ้านเราเนาะ
แน่นหมด
ที่เชียร์เห็นบอกคนโตมา
นี่
ที่ห้ามแบ่งชื่อเดียว
แข่ง นะ
นี่
อ่ะ
โอ้แบ่งพี่โมเดลค่ะลูก
มาอยู่เห็นทุกวันทุกเช้า
แต่พี่ไม่มีเวลาไง อุ้ยใหม่เดี๋ยวถอดแพมเพิร์สไปถามทางมัน
อ้าว
เข้าตู้ไหมพี่แนนแกนี้เลือกจะกินไม่หมด
โอ้โอ้
ครับเต็มแล้วบอกสั่งข้าวนะ
อะไรนะลูก พี่ทามนี่มีจิ้งจกเปล่าปกติพี่อีน้องโมเดลฉีดจิ้งจกกับลูกฉีดไล่จิ้งจกมันจิ้งจกมันเขาจะเข้าบ้านใช่ไหม เอาฉีดไปไหนลูก ฉีดไปโน่นเหรอไหนมีป้ามีจิ้งจกบ้าต้องดูก่อน <laughs> เดี๋ยวหนีเลยแอบเลยเร็วว่ายน้ำหนีเร็วว่ายน้ำหนีพี่ทามเลย <laughs> พี่ทามฉีดแล้ว <laughs> ป้าเอาน้ำแรงอีกหน่อยไหม
บอกแล้วมันเบา
<laughs> อีกหน่อยไหม เดี๋ยวพี่เดวฉีดพี่ทามบ้างเลย <laughs> โอ้เร็วเร็วพี่เดวว่ายน้ำหนีเร็ว
อ๋อเปล่าเลยครับ
อ๋อ น่ะ อีกหน่อยนะ โอเค <laughs> หนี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 เร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ไม่จะเอา
พี่ทามระวังหงายท้องไปโดนเสานะลูกพี่ทามเดินหน้ามาหน่อยลูก
หน้ามาหน่อยลูกเดินหน้ามาหน่อยเร็ว
ไม่เป็นไรเราเป่า ทุกตอน
เดินหน้ามาหน่อยลูกเดี๋ยวหนูหงายท้องมาลูก พี่เดวเอาปืนฉีดพี่ทามมั่งสิลูกพี่เดวเอาปืนฉีดพี่ทามมั่งเร็วเอาปืนฉีดพี่ทามเร็วพี่ทามเอาให้น้อง พี่ทามให้น้องพี่ทามมาใส่ยางโอเค เอาพี่เดวฉีดเลย ฉีดเลยฉีดพี่ทามเลยฉีดพี่ทามไม่เปียกเลยเร็วเร็วกันเร็วพี่เดวฉีดดิลูกเร็วสู้เร็วเร็วเร็วฉีดเร็ว <laughs> ดูพี่ทามทำหน้าหนูฉีดใส่เร็ว
ไม่เรียกอ้อนพี่ท
โมเดลเกิด
ไม่ถึงสอง
เอาเลยฉีดเลยพี่เนยฉีดเลยลูกพี่ทามฉีดเร็วๆไม่ได้ฉีดกัน
น้ำอะไร สิงหา
ฉีดได้ป่ะ
โมเดลเกิด
ฉีดได้ฉีดเลยป้าแนนไม่ได้ว่าอะไรลูก
เล่นได้เลยลูก
ตามก็โมเดล
ป้าแนนไม่ได้ว่าอะไรลูก
หนูว่า
ดีได้เลยลูกแม่ไม่ว่า
ฉีดเลยไม่ได้ฉีดเลยลูก
แม่ไม่ว่าพี่เดียว
ฉีดเลยหนูฉีดเลยลูก
เดี๋ยวที่พี่ทามได้ไม่เป็นไรลูก ฉีดเล่นกัน
ฉีดเลย
พี่ทามฉีดหนูเลย
เอาดูยามทำหน้า
เล่นกันไม่เป็นไรหรอก
ไปเถอะพี่แนนไปเถอะให้เด็กมันเล่นกันเดี๋ยวดู
เอาเร็ว
เด็กเล่นกันได้เลย
แล้วเสื้อใครนะ
พี่จะฉีดเลย
เสื้อใครอยู่นะ
ทำมาเดิน
พี่ถามเสื้อยังไม่เปียกเลยพี่เดวดูสิฉีดให้เปียกเลย
แม่แล้วเสื้อไว้ตรงไหน ไอ้กับหมูนะ
โอ้หนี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 ป้ามาสูบสระให้ลูกหน่อยแล้วไอ้เอียงแล้วนะ
ตอนแรกจะสู้ใส่ผมผ้าอยู่
กำลังอันนี้กำลังเล่นน่ารักน่ารักกัน
เอ้ยแต่หา ทามหนูก็นั่งเล่นหนูทำดีๆนะลูก แล้วหนูก็ฉีดตามแต่นะ
นี่หาลูกปั่นเองเดี๋ยวป้าสูบสระให้
สัก5 วัน
นี่อ่ะ ไหวไหมล่ะต้องไป ต้องลากัน ไม่ใช่ให้น้องกินเหรอ ทำไมอ่ะ
หัวร้อนหัวร้อนไง
น้องกันเร็ว
ไปดูสองขวด ไอ้เสียงงาน
หาลูกปัดเร็วหาลูกปัดกันเร็วใครหาลูกปัดเจอ
ทามไม่ฉีดหน้าน้องนะ
<laughs>
เอารถกระบะก่อน
โอ
แล้ว
้
ทามแม่บอกไม่ฉีดหน้าน้อง
ทีเดียวการหายใจได้ใช่ไหม
<laughs>
น้ำยัง กินเลย
มารูปหน้าสิลูกต้องรูปหน้าอึบเออโอเค
เดียว กินเลยไม่กินจะเปิดเป็นขวดละ
เออปืนดีกว่า มาสู้กัน
ลาน้ำหรืออะไร
เออฉีดบนหลังคาเลยลูกใครฉีดสูงกว่ากัน
เอาน้ำ มาเลย
หืม
เอาหมู
โอ้ใครฉีดไกลกว่ากันนะ ฮะ
เมื่อกี้บอกตามที่เขียนให้ ยาย
นี่น้องโมเดล
เออเห็นโทรมาเลยไม่ได้โทรหา
กับพี่ทาม เล่นสระเสร็จก็ อาบน้ำมาเล่นของเล่นกัน
เจอทุกวัน
เอออันนี้ฝึกสมาธินะ
เอ้ยมันเล่นต่อ
อ๋อค่ะอ๋อ
ต่อน้ำต่อจิ๊กซอว์
อ๋อค่ะลูก
นี่จะเขาแบบ อย่างนี้
โอ้ดูของพี่เดวต่อเป็นสูงสูง
นี่
ดูของพี่ทามอ่ะ ของพี่ทามต่อเป็นอะไรคะลูกหืม พี่ทามต่อเป็นอะไรคะ
ไม่ค่อยพูดเลยนะมันเนี่ยนะ
โอ้ดูดิพี่ทามต่อเป็นอะไร
ทามต่อ L ให้แม่ดูหน่อยสิลูก L ต่อไหนตัว L อ่ะ L ต่อยังไงนะลูก
ดูพี่เดียวต่อ
นึกออกเปล่า
ดูต่อเป็นโอ้ดูพี่เดียวต่อสูงเลย รูปสูงไปเลย อันนี้มีความผาดโผน <laughs> อันนี้ความเรียบง่าย <laughs> ดูทำพี่เดียว
ตามมันเป็น
ทำไงทำไงอ๋อทำไงอ่ะดูดิพี่ทามทำไงคะ ต้องต่อขึ้นไปไหมลูก ต้องต่อจุ๊บขึ้นไปไหมลูก น่าใช่แล้วค่ะลูกหนูจะทำให้มันสูงใช่ไหมลูก
เมื่อวานนั่งบวชนั่งดู
โอ้ยทำร่วงเลย
เดี๋ยวไปดูลูกไอ้บวช โคตรไวอ่ะ บวชมา9 ปีแล้ว
ของแล้วพี่นะ
เออ โคตรไวเลย
จอแข็งเดี๋ยว ค่ะอ้าวโอ้ โหล้มกันแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่ทามบอกต่อยาวดีกว่า
เดี๋ยว
ต่อยาวๆดีกว่าพี่เดียวต่อยาวๆอย่างพี่ทามสิ ต่อยาวๆอย่างพี่ทามนะต่อเป็นงูเลยมั้งเนี่ย โอ้พี่เดียวล่วงแล้วพี่เดียวล่วงแล้วมันหมิ่นนะลูก <laughs> เปลี่ยนนะ พี่ทามไม่ตัวจิ๊กซอว์มันเป็นไอ้นี่นะรูปช้างนะลูก
นี่คือจะ ด้วยกับพี่ทามด้วย
เอาไป จ้ะแบ่งกันเล่นนะคะลูก
ใช่
<laughs>
ใช่
เอาแบ่งโอ้เก่งจังเลย
ต่อตั้งนี่ต่อนอน
นี่ด้วย
อันนู้นผัดโผดอันนี้เรียบง่ายอ่ะ <laughs> ต่อ โอ้ไม่เป็นไรลูกเอาต่อใหม่ต่อใหม่ ต่อใหม่ลูก ช่วยกันต่อ
อยู่นานแล้วไปแล้ว
โอ้ช่วยกันต่อลูกช่วยกันต่อ โอ้ยไม่เป็นไรลูกต่อกันใหม่ ผัดกันต่อผัดกันต่อ
ทะเลด้วย
ผัดกันต่อค่อยๆวางลูกผัดกันต่อลูก
ยังไม่หมดก่อน ไม่หมดแต่มีที่แรก
พี่ทาม
แล้ว
อุ้ย แม่ตกใจ
ไม่หมดแล้ว
พี่ทามแม่ตกใจหนูลูก
อร่อยนะอร่อยนะ อร่อยอยากกินคนเดียวอ่ะ
แมวนึกว่าหนูเอาปืนยิงนั่นซะแล้ว
แล้วบอกไม่อร่อยเชื่อละ
แมวดุ้งเลย
คนเดียวเนี่ย
เล่นได้อยู่
นี่ต่อกันสนุกเลย เอออันนี้ค่อยดีหน่อย ค่อยไม่ลบกันหน่อย พี่ถามมาเอาอะไรลูก ยิงบล็อกพี่เดียวเลยเด้อยิงบล็อกน้องเลยลูกยิงบล็อกน้องเลย ยิงบล็อกน้องให้ล้มเลย
ไม่เอาไปเล่นเลยป่ะ ไม่รู้เลยนะ
อยาก
กินเผ็ดปะเนี่ย
อ่ะ
เผ็ดปะ
เผ็ด
แล้วนี่อ่ะ
โอ้แบ่งกันโอ้
อะไรอ่ะ
สีอะไรพี่ทามสีอะไรลูกพี่ทามสีอะไรครับ
ยำหมู
บอกน้องเร็วสีอะไรลูก
ยำหมู
โอ้หาสีเหลืองให้เหรอ
ภาคกลางต้มยำปลาคังรวม
สีอะไรครับพี่ทามสีอะไรลูก สีเหลือง
โอ้ เดี๋ยวพี่กินให้หมด
เปรี้ยวผิด
เดี๋ยวพี่กินให้หมด
หมดยังหมดยังหนู
ไปซื้อ
ว่าเอาหม้อเดียวพอ
สีเหลืองหมดยังลูก โอ้
ต้มยำกุ้ง
เอาสีเขียวมั่งดีกว่าสีเขียว
มันเลยลอยอ่ะจะเผาไม่กินด้วยนะ
ได้
เอาสีเขียวให้น้องมั่งดีกว่าสีเขียว
รู้เรื่อง
มีไหมสีเขียวลูก
หม้อเดียวจบเลยบอกให้
โอ้ดูพี่เทต่อส่งเลยโอ้มี
รู้เรื่อง
เออ
โอ้
หม้อเดียวอ่ะ
เปรี้ยวๆเค็มๆ
เพราะว่ามันครบรสไง
ไม่โอ้
เออรู้เรื่อง
โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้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 
ต้มยำอะไร
กุ้งแม่น้ำเนี่ยพี่ว่าเผาพี่ไม่ค่อยชอบนะ ผมไม่ได้ไม่ชอบนะแต่ว่าต้มยำครบเครื่องสุดแล้ว
อุ้ย เดี๋ยววันนี้พี่ทามมาเล่นกับน้องโมเดลใหม่
ต้มยำกุ้งผ่านได้
นะ พอ
ไม่ห่วง
ดูพี่เดลต่อส่งจุ๊บเลยดูพี่ทามนี่พี่ทามแยกสีอยู่เหรอลูก พี่ทามแยกสีอยู่ปะครับ
นี่เองลูกนี่เอง
อะไรนี่เองอะไรแล้วลูก อ่ะให้น้องดีๆลูกเอาให้น้องดีๆลูก
โยนให้น้องดีๆลูกไม่โยนแบบนั้นเนี่ยมองหน้าน้อง
นี่เองโอ้โหสีแดงให้น้องเหรอลูก
ไปอาบน้ำดีกว่า
นี่เอง เดี๋ยวพี่ทามกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นใหม่โอเค โอเคบ๊ายบาย
ใช่
พี่ทามบ๊ายบาย
ลืมไปแล้ว